สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาถอดใบรอพนักงานแล้วทีนี้ เนื่องจากว่าส่วนอื่นนะครับ ส่วนอื่นเราทำไปหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ไอ้บอลหน้าที่อยู่ในโซ่คอนะครับ เอาไปให้ลงกลึงเขากลึงให้ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรอย่างอื่นทำอ่ะคือมัน มันมันไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะเดี๋ยวจะมาถอดใบรอพนักงานนะครับพนักงานเขายังไม่ว่างนะครับพนักงานเขายังไม่ว่างเอาอย่างนี้เลยพนักงานเขายังไม่ว่างนะครับท่านผู้ชมก็เลยจะมาถอดใบรอเนี่ยผมถอดไปสองใบแล้วนะหมุนมือนี่โอ้โหปวดปวดแขนนะครับปวดแขนบักคักเลยนะครับมันแน่นสนิมนะท่านผู้ชมก็เลยจะมาใช้บล็อกไฟฟ้านะครับของยี่ห้อนี้นะครับเอ่อผมใช้มา สี่ห้า ปีแล้วนะครับก็ถือว่าใช้ดีอยู่เป็นหัวสี่หุนนะครับเป็นหัวสี่หุนจะมายิงออกบางตัวก็ไม่ออกนะครับมันแน่นมากก็ต้องใช้แรงมือนะครับบางตัวก็ออกบางตัวก็ไม่ออกส่วนมากจะออกโอ้ตัวนี้ยังไม่ออกนะครับเดี๋ยวจะหาถังมาไอ้กระป๋องเล็กๆใส่น้ำมันมาแช่มาชุบน็อตไว้นะครับใบก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วแหละนะครับแต่ใช้ไปก่อนเดี๋ยวปีหน้าว่างๆก็เดี๋ยวจะทำใบกล่องใส่นะครับในละน็อตตัวเมียต้องแงะตัวเมียออกมาจากขี้ดินนะครับเทียบไปใส่ตัวหนึ่ง ได้ไหมสักใบหนึ่ง น่าจะได้นะครับ ได้ใบนี้แล้วก็ จะยกขึ้นนะครับยกข้างนี้ให้มันลอยเพื่อที่เราจะติดเครื่องขยับ นี่ต้อง ใช้ตัวเมียใช้ ประแจจับตัวเมียนะครับ อยู่ไหมจับคนเดียว แรงอยู่นะครับบล็อกตัวนี้ตัวสีเหลืองนี่ ความแรงถือว่าใช้ได้เลย มันก็ช่วยเราได้เยอะนะ เดี๋ยวถอดใบนี้ก่อน เดี๋ยวจะไปกินข้าวเช้าก่อนครับท่านผู้ชม ได้แล้วสี่ใบ ก็ กินข้าวเช้าก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมายก ทำต่อ อ่ะ คลิปนี้ก็ให้ดูแค่นี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว คอยดูตอนเย็นนะครับ อาจจะเป็นตอนเย็นแล้วแหละที่จะได้มาทำต่อ นะครับในการถอดใบนะครับ เพราะว่า ยกลองนี่ก็ใช้เวลา นิดหนึ่งเหมือนกันแหละแล้วทีนี้แดดมันจะไล่เราครับ ก็เลยจะได้พอแค่นี้ก่อนในการถอดนะครับ ตอนเย็นค่อยว่ากันต่อ ไปแล้วครับท่านผู้ชม